สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนจ้ามาพบมาพอกันอีกแล้วกับช่องเมนี่ชาแนลจ้า
เบิ่งตา
มื้อนี้วันหยุดนะจ้าวันพักผ่อนของเมแต่ว่าเมกับบ่ได้พักผ่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าหารายได้พิเศษจ้าพี่น้องจ้าย้อนทุกข์ย้อนยากพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดมาเฮ็ดส้มจ้าพี่น้องรับออเดอร์มาแล้วจ้าส้มหมูจ้าพี่น้องจ้า อันนี้หนูกะปรุงมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะกะสิมาปั้นละจ้าปั้นแล้วก็จังสิได้ห่อห่อแล้วก็สิได้แพ็ค ใส่ถุงตามออเดอร์ที่เพิ่นสั่งเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้าผู้ใดว่างก็มาเฮ็ดซอยแหน่จ้า เอาเว้าได้เด้อ <laughs> พี่น้องมายามจ้าญาลงมาจากกรุงเทพจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยว สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอยู่ดอกจ้า แต่ว่าตอนนี้เร่งมือก่อน รับออเดอร์มาแล้วเดี๋ยวออเดอร์เฮ็ดบ่ทันจ้ะ นี่จ้าหนูก็สิปั้นจังซี่แล้วก็เอาบักพริกใส่จ้ะพี่น้องจ้า นี่ละจ้าห่อละยี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง แหนมบ้านๆจ้า มาเด้อพี่มินมาห่อ อันมาปั้นส้มซอยเม่แน่ น้องเม่เป็นจังใดน้อ อันลูก อันบ่สบายหายยังหายยัง จังใดก็เบิ่งดีๆเด้อน้องล่ะ
โอ้แห้งเลย
พี่แก้วน้ำเด้อมาเด้อมาเด้อมาซอยห่ออันเฮ็ดส้มในเด้อจ้าพี่แก้ว พี่ใหญ่ของเรานั่นเอง อันนี้ก็ซัวสิปั้นได้เด้อจ้าพี่น้องอีก โดนอยู่
ไปไหนเลยปันตายที่ตายที่ คืนนี้มาแล้ว
อะไร
ฮะ ไปไป
ใหญ่เยอะ
เออ นอนนอกนี่แต่เดี๋ยวตัวไปแล้ว
สองสามเดือนเนี่ย
ฮะ
สองเดือน
จริงเหรอ เออไม่ได้เอายากินมั้ย
ออเดอร์เจ็ดสิบห่อจ้ะพี่น้องจ้านั่งปั้นจนเมื่อยพุ่นละจ้ามื้อนี้ ตัวสีห่อตัวสีปั้นแล้วตัวสีห่อแล้วก็แพ็คใส่ถุง กับมืออื่นก็ส่ง ส่วนมากก็สิมีลูกค้าแถวนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นสั่งมา หนูก็บ่ได้เฮ็ดตลอดแต่ว่าก็ ส่วนมากสิเฮ็ดเป็นวันหยุดจ้ะ เมื่อยปานใดก็เฮ็ดจ้าพี่น้องจ้าว่าแต่มันได้เงิน เฮ็ดปั๊บ ว่าแต่สุจริตใส่แห้งอย่างเดียวจ้าพี่น้องจ้า นี่ละจ้าปั้นเสร็จแล้วจ้าบานนี้ก็สิไปขั้นตอนต่อไปเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามาห่อน้ำกัน ขั้นตอนห่อกันไปจ้าไปห่อเลยจ้า มาจ้ามาห่อกันเลยจ้าพี่น้อง ใบตองก็เซ็ตไว้แต่มื้อคืนพุ่นละจ้าพี่น้องจ้าเลิกงานมากันนำเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้า ฝีมือก็ได้ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้อง
วิธีการทำเค้กเนยสด เริ่มด้วยการ ทำหกเละเทะไปหมด ไม่ไหวอย่าฝืน ฟู้ดแพนด้าสั่ง
จะกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ กินหมดเหรอ <laughs> มากี่คนนะ
อีกแล้ว เดี๋ยวพอตื่นมาก็จะถามอีกว่า น้องทำหมดเลยเหรอ
ขาวพี่บัวสี เอาลุง
อ้าวมาแล้ว
เก็บแบบนั้นร่วงหมด
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง รอหลานเสียให้
ไอ้ มันจะมีอันนั้นอยู่
หมู
จ้า
มันจะมี แฮมไก่อ่ะ
ไม่ได้เอามาที
ในถุงนะ
มีแค่ลูกชิ้น ลูกชิ้นอย่างเดียว
ในถุงที่ย่ามาแล้ว
ใช่หรือเปล่า พอไหมล่ะพี่โกหมู พอไหม
แต่ว่าแยกนะหมูกับไก่แยกนะ
เออ แต่หนูใช้กำลังพี่นะไม่เป็นไรนะ
ทีเนี้ยเราต้องเอาทำแหนมไม่งั้นมันนั่นหมด
เดี๋ยวหนูแกะออกก็ได้
แข่งเสร็จแล้วเหรอ
ชนะไหมอะ
ชนะเปล่า <laughs> หมูน้องจ้ะ พี่น้อง เขาสิมากินเลี้ยงกันมื้อแลงจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่า น้องไส้อั่น แฟนนี่เพิ่นเคยอยู่นี่นะจ้ะ
ไม่ได้นอนเลยจะตาย
อันนี้ก็ห่อแล้วเด้อจ้าบัดนี้ก็สิมาแพ็คใส่ถุงเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วแหนมน้องมี่เด้อจ้าเด้อ นี่นะจ้าแพ็กเกจก่อนพ่อห่อเสร็จแล้วก็มาเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่สติกเกอร์แพ็กเกจของเมย์เองเด้อจ้าเด้อ นี่ละจ้า อันนี้คือเขาสั่งหมดแล้วเด้อจ้าเนาะอันนี้เป็นตามออเดอร์จ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าพ่อพ่อแม่พี่น้องอ่าเมย์ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับคนที่เขามาทักทายเขามาให้กำลังใจจังใดกะฝากติดตามช่องเมนี่ชาแนลในเด้อจ้าขอบคุณค่ะ